สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้ามากินเค้กเห็นบ่เค้กเค้กน้องแตงไทยเฮ็ดเค้กเห็นบ่น้องไทยเฮ็ดเค้กสุดยอดเลย นี่ข่อยสิซิมได้บ่นี่ นี่ข่อยสิซิมอันนี้ของน้องแตงไทยข่อยตักออกมาแล้วเห็นบ่ แล้วก็อันอันอันนี้ที่ข่อยเฮ็ดเห็นบ่อันนี้ที่ข่อยเฮ็ดอันนี้เป็นเค้กซื้อเห็นบ่โต๊ะหมุนได้เห็นบ่ข่อยสิซิมว่าอันไหนมันแซ่บกว่ากันนะสุดยอดเลยเนาะจ้าเนาะหิมามากินน้ำกัน นี่ข่อยตักออกมามันเละจักหน่อยเพราะว่าหยังบ่เพราะว่ามันนิ่มไงเค้กนี่มันนิ่มบ่มันนิ่มที่จริงมันงามเห็นบ่ข่อยตักมาบ่งาม <laughs> แล้วแต่ทื่อเนาะจ้ะเนาะมาบัดนี้ขอตั้งกล้องจะข้าวก่อนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็นนางเอกกินน้ำนางเอกนางเอกสิปรากฏตัวเลยนี่นางเอกสิบแปดมงกุฎ เจ๊พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าน้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง เขาว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียงดีกว่า สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่หิมะหิมะมากินนี่น้ำกันจะสับเป็นบ้าน้ำตาข่อยล่ะหิมะหิมะเนี่ยเห็นบ่โต๊ะหมุนได้เห็นบ่ข่อยกินเค้กให้พวกเจ้าเบิ่งว่าอันไหนสิแซ่บกว่ากันอันดับแรกกินน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ เค้กหลังอาหารเที่ยง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> กินของน้องแตงไทยก่อน นี่ บ่เป็นตะแกะเออเป็นตะแกบบ่ซั่น <laughs> เป็นตะแซ่บบ่ <laughs> สุดยอดเลย อืม ก็แซ่บบ่ล่ะ น้องไทยเฮ็ด สูตรยายไหม ยายก็คือ ป้า พี่สะใภ้พ่อใหญ่สอนน้องแตงไทยเฮ็ดอืมบัดนี้น้องไทยเฮ็ดให้แม่กินบ่ สุดยอดเลยข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก น้องไทยเฮ็ดคนเดียว <laughs> ข้อยว่าสิซอยน้องไทยบอกว่าไปโลดแม่เดี๋ยวแม่เป็นนั่งถ่ากินโลดว่าซั่นว่าอืม อืม แซ่บ ว่าสิกินเบิ่งอันไหนมันแซ่บกัน อันนี้เค้กข่อยเฮ็ดอันนี้เค้กข่อยเฮ็ด อันนี้ของซื้อมาจากโคนอร์ทซิตี้อันนี้ของน้องแตงไทย อืม แซ่บ เอาปานนี่เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย อาหารลดความอ้วนอืม เลือกสแมนแต่ง ข่อยจะกินเหมือนบ่พวกเจ้าว่ากินข้าวมีอิ่มมา กินข้าวอิ่มๆมา มากินเค้กบัดนี้โอ้สุดยอดเลย แซ่บอยู่หมุนได้ปะ ต้องกินเทละอย่าง ใส่มือสองสองข้าง ฝนตก ฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารังแม่ไม้ใส่เสื้อพายเรือไปดูหนังฝนตกคนก็แช่งฝนแรงคนก็ด่ามนุษย์นี่นอด่าทอเทวดาอิ้วอิ้ว แฟนคลับแห่งด่าอยู่แห่งเฮ็ดให้เพิ่นด่าเนาะ ด่าโลดบ่ขี้คร้านด่า คันแน่จริงก็เฮ็ดวิดีโอด่าข่อยโลดก็สิเข้าไปเบิ่ง คันเฮ็ดวิดีโอด่าข่อยให้เขียนมาบอกข่อยเด้อว่าเฮ็ดวิดีโอด่าข่อยข่อยสิเข้าไปเบิ่งให้ มีแต่เขียนมาด่ากันหน้าตาก็บ่เห็น จักเป็นคนจังไดจักเป็นหน้าตาจังไดจักผู้ดีผู้ร้ายผู้งามผู้เตี้ยมอตอตดเป็นคือข่อยข่อยก็บ่ฮู้คือกัน แน่จริงเฮ็ดเฮ็ดคลิปวิดีโอคือข่อยนี่เฮ็ดด่าข่อยโลด กันรักมักด่าอีหลีข่อยบ่ด่าดอกแต่ว่า คำเตือนด่า soft ๆเด้ออย่าด่าแฮงคันด่าแฮงเดี๋ยวยายชมพู่สิเสียใจ เด้อคันเฮ็ดคลิปคันเฮ็ดคลิปวิดีโอด่ายายชมพู่ให้ด่า soft ๆอย่าด่าแฮง เห็นบ่ คันด่าแฮงเดี๋ยวยายชมพู่สิเสียใจหัวใจสิวาย เห็นบ่ เฮ็ดมาด่าโลดเฮ็ดคลิปมาด่าโลดอืมมันสิดังระเบิดป่ะ บ่คลิปด่ายายชมพู่อืม อันนี้ไม่ได้เขียนมาด่ากันในเฟซอืมบ่แม่นในเฟซดอกใน YouTube อืมมีแต่เขียนมาหลังไมค์อืมด่าใน YouTube ด่าในคลิปไหม จักหน้าตาเป็นจังไดก็สิให้ข่อยไปด่าตอบข่อยก็บ่เป็นผีบ้าเพราะสิไปด่าตัวหนังสือเนาะโอ้ยพวกเจ้าก็ได้เพราะว่าข่อยบ้าเฮ็ดคลิปแล้วพวกเจ้ามันเป็นบ้ากว่าข่อยเนาะไม่เป็นไร อืม อืม เออ แล้วพวกเจ้าก็จะไปด่ากันก็อยากหัวให้ให้ข่อยหัวเร้อนนะอืม ข่อยก็บอกเลยว่าแฟนคลับกันเห็นคลิปใดเอิ้นเห็นคลิปใดซั่นเห็นคอมเมนต์ใดบ่ดีบ่งามที่เพิ่นเขียนมาด่าข่อยพวกเจ้าก็อย่าสิไปด่าตอบคือพวกเจ้าด่าตอบเขาด่าเจ้ากลับอีก บัดนี้เจ้าก็ไปด่าเพิ่นกลับอีกมันบ่แม่นเด้พี่น้องอย่าสมาด่ากันพอข่อยเงินหลายอืม คันเพิ่นแน่จริงอีหลีนั่นเพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาด่าข่อยเลยโดยตรงข่อยจักสิได้เห็นหน้าตาเราว่าผู้งามคือยายชมพู่บ่เห็นบ่ พวกเจ้าก็จะเป็นบ้าจี้นำตัวหนังสือหลายเห็นบ่ เพิ่นด่าข่อยก็ให้เพิ่นด่าไปโลดเฮาบ่รู้จักเพิ่นเฮาบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นอืม แต่เพิ่นด่าไปโลดบ่ขี้คร้านเนาะ อืม แต่ข่อยยังบ่เดือดร้อนพวกเจ้าบ่ต้องไปเดือดร้อนเด้อ มื้อนี้พวกเจ้าไปว่าเขาเขาด่าพวกเจ้ากลับมาอีก มันก็บ่ดีมันเฮ็ดให้เสียสุขภาพทางที่ดีนี่เฮ็ดคลิปกินข้าวคือข่อยโลดมันแซ่บอืม เว้านัวหัวม่วนกันจั่งแซ่บอืมคันเพิ่นมักด่านั่นน่ะให้เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาด่าข่อยโลด มาวิจารณ์ข่อยโลดอืมถ้าเพิ่นกล้าอีหลีนะอืมพวกนี้เพิ่นบ่กล้าดอกเพิ่นได้แค่มาแบบว่า เป็นนักเลงคีย์บอร์ดซื่อๆพวกเจ้าถ้าไปสะออนคนนักเลงคีย์บอร์ดนั่นอืม อืม สะออนข่อยเลยอืม บ่ สะออนข่อยโลดก็สับไปสะออนนักเลงคีย์บอร์ดอืม สะออนข่อยเด้อพี่น้องอืม บ่ อืม หนาวเลย อืม อันนี้มันเย็นพอมันไม่กินมัน หนาว หนาว คำเตือน ถ้าคนไหนไม่ชอบยายชมพู่นะทำคลิปออกมาด่ายายชมพู่อะ ทำออกมาเลย อยากอย่าด่ายายชมพู่คันปากด่ายังไงก็ด่าแต่ขอขอขออย่างเดียวคำเตือน อย่าด่าแรงด่า Soft Soft ด่า Soft Soft กันด่าแรงเดี๋ยวยายชมพู่สิเป็นโรคหัวใจว่ะ แต่ว่ากันเฮ็ดคลิปด่าข่อยแล้วก็เขียนมาบอกข่อยในคลิปข่อยนี่ว่ายายชมพู่ข่อยเฮ็ดคลิปด่าเจ้าเด้อเข้าไปเบิ่งข่อยเด้อนะข่อยสิได้เข้าไปเบิ่ง อุ้ยเดี๋ยวเขียนมาว่าในคลิปข่อยจอกหลอกแจกแหลก ขี้มูกมันไหลมันเผ็ดเด้มันหนาว กินนี่ไปมันมันอันนั้นไหมมันเย็นไหม มันเย็นมันเหม็น บ่เย็นจังแล้วไปแช่ตู้เย็นได้นี่เอาออกมาจากตู้เย็นได้นี่บ่ คันบ่เอาแช่ตู้เย็นมันสิ อุ้ยน่ะเอี่ยมเลยเห็นบ่เห็นบ่เสียงเขาเอี่ยมบ่อืม นี่ล่ะเฮ็ดให้แฟนคลับด่าด่าโลดอืม คนเฮาก็เอี่ยมซุคนน่ะเนาะเห็นบ่ เพื่อคนบ่เอี่ยมออกกล้องคือข่อยสิข่อยมันจังซี่แหมจ้ะบ่ข่อยก็อยากเอี่ยมออกกล้องบ่ดีตัวข่อยบ่ตดออกกล้อง อืม <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อืม อืม แซ่บ กินเบิดนี่ บ่มีหม่องอยู่พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วเด้เนี่ยอืม หลาย หนาวบัดนี้ว้าย เสียกันหนาวข่อยไปใส่กินนี่แม่มันเย็นมันหนาวไหมโอ้ยสั่นว่าเป็นลูกนกโลด อืมกินมาเรียกของน้องไทยแซ่บ หนาวเย็น พวกเจ้าจะสไปสะอ่อนเด้อคนที่แบบว่า คอมเมนต์ด่าคลิปของคนอื่น สะอ่อนข่อยพี่พี่น้องสะอ่อนข่อยเป็นตาสะอ่อนเด้อยายชมพู่นี่ เป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่วะอย่าสะไปสะอ่อนคอมเมนต์ที่บ่ดีนะ ข่อยเห็นเราเขียนนั่นข่อยสิเอามือเด้บัดนี้มือต่อยไปเด้บัดนี้แม่นบ่ เขียนมาว่าข่อย บัดนี้แฟนคลับก็เขียนไปโต้ตอบ อืมเขียนไปโต้ตอบเพิ่น เพิ่นก็ด่าบัดนี้เพิ่นก็ด่าเจ้ากลับขึ้นมาบัดนี้ บัดเจ้าก็ด่าเพิ่นกลับขึ้นไปอีกบัดนี้โอ้ ว่าเด็กน้อยเล่นขายของเนาะ เวลาเงิน หนาวเย็น ครีมมันมันแซ่บ เอามันปานนี่ล่ะ ผู้ใดสิด่าก็ด่าโลด ใส่มือกินจ้ะเพิ่นเอามือมาให้ใส่แล้ว เพิ่นเอามือมาให้ใส่ใส่ไปเลย ใส่ไปโลดพี่น้อง แต่เขาล้างสะอาด เขาไม่ได้เอามือไปบายขี่มากินหรอกบ่พี่น้อง บายขี่แต่ย้ำล้างดากกันล่ะมันบ่ เอาอีกแล้วกินแล้วบัดนี้ อันนี้ของข่อย ของข่อยเค้กข่อย เฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ยผ้าห่มข่อยอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งข่อยมา มาแล้วพี่น้อง <laughs> ยังจำไม่เคยลืมเลือนเคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยจะจำเอาไว้ในใจเรื่อยมามันหนาว <laughs> หนาวพี่น้องเสียกันหนาวกว่าอยู่เทิงเฮียนพุ่นนะ หนาวบัดนี้ มันใครแน่ เอาปานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อยากมีกองไฟนี่มันนั่งฝิงไฟโหพุ่นน่ะกองกองไฟเขาเปิดไว้พุ่นน่ะก็ไม่ได้นั่งกินพุ่นแหม หนาวมา กินของน้องแท้ไหมกินลงไปมันเย็นเลยพี่น้องเย็นนึงอ้าว ไปก่อนเลย หนาว มีแห้งยาวนิ้วใครเนี่ย หนาวคัก มื้อนี้เท่าไหร่สิบสององศาเพิ่นว่า สิบสององศา ฝนตกพร้อม หนาว แฟนคลับว่า ทำคลิปกินข้าว ทำคลิปกินข้าว ไม่สุภาพเลยว่าสัน ฉันจะทำนะแต่สามีฉันไม่ให้ทำนะขึ้นเขียนมาเนาะ อืม เขาก็สุภาพกว่าสามีแต่ว่าเขาเป็นคนดีอืม อย่าไปว่ากันอย่าไปเบียดเบียนกันอืม เขาไปเฮ็ดคลิปกะ อย่าจะไปว่าเพิ่นอืมเห็นบ่คนที่เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไปคนที่เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็เบิ่งไปเห็นบ่คันเฮาบ่เบิ่งเฮาก็บ่บ่มักเฮาก็บ่เบิ่งเฮาก็ข้ามไปแม่นบ่จ้าเห็นบ่ พวกเจ้าเขาไปเบิ่ง YouTube แต่ว่าคลิปอีหยังปนกันมั่วตัวตีกันมั่วตัวแต่ว่าคลิปอีหยังสู่คลิปหมู่เพิ่นเฮ็ดคลิปกัน ว่า YouTube เพิ่นเปิดให้เฮ็ด แม่นบ่เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่อยากเฮ็ดเฮาก็บ่เฮ็ดบ่มีไผบังคับเฮาแม่นบ่จ้า อืม อืมหนาว แต่ว่าผัวข่อยนี่พ่อใหญ่เนี่ย เมียเฮ็ดหยังบ่เคยห้ามเด้ห้ามอย่างเดียวคันเจ้าเป็นคนบ่ดีเพิ่นห้ามอืม จะไปว่าคนจังซี้ ไปด่าคนจังซี้เพิ่นห้ามอืมคันว่าคันข่อยเฮ็ดคลิปนี่ความสุขของข่อยคันข่อยมีความสุขเพิ่นก็ดีใจเด้เพราะว่าเพิ่นอยากให้ข่อยมีความสุขไงพ่อใหญ่น่ะอืมเพิ่นก็ได้ตามใจข่อยบ่เคยห้ามข่อยเคยด่าข่อยบ่เคยตีข่อยบ่เคยเฮ็ดอิหยังจักเที่ยพ่อใหญ่น่ะอืม บ่เคยให้เลย มันก็ตามใจ ตามใจหมดข่อยสิว่าหยังสิเฮ็ดหยังข่อยสิเฮ็ดหยังเอาหยังตามใจหมดพ่อใหญ่อืมเพิ่นอยากให้เมียเพิ่นมีความสุข อืมเฮ็ดไปโลดเฒ่า บ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนบ่เบียดเบียนผู้ใด ความสุขของเจ้า จะมีความสุขจะมีอารมณ์ดีสุนทรีเจ้าก็อายุยืน อืมร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่ว่าเนาะ พวกญาติสีพี่น้องพ่อใหญ่น่ะก็บ่ว่าเด้ เห็นบ่เวลาเพิ่นมาบ้านจังซี่นะเพิ่นก็เข้ากล้องนำเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นแฮ่งมักเพิ่นแฮ่งชื่นชมเฮาอืมญาติพี่น้องซุคนนี่พ่อของทางพ่อใหญ่ว่าเถาะ ชื่นชมข่อยซุคนเพราะว่าเพิ่นว่าข่อยเป็นคน นิสัยดีบ่แม่นย้องเจ้าของเด้ในเรื่องจริงเพิ่นว่าข่อยเป็นคนนิสัยดีอืมใจกว้างแล้วก็มีอัธยาศัยดีเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ดูแลน้องชายเพิ่นน้องชายเพิ่นก็คือพ่อใหญ่นี่ล่ะดูแลพ่อใหญ่ดีเฮ็ดให้พ่อใหญ่มีความสุข อืมเพิ่นฮักข่อย เพิ่นบ่เคยห้ามที่คนสิมากินซกมกสิมากินแบบจังซี่ กินไปโลดไปโลดอืมว่าแต่เฮาอิ่มท้องเราเฮ็ดม่วนเฮ็ดสนุกสนานบ่ให้ไผเดือดร้อนอย่าจะไปว่าไผ นี่ล่ะเพิ่นมักอืม บ่ ฝรั่งเป็นสันเห็นบ่พี่น้องอืม เอี้ยนไปบ่กินนี่ลงไป เดี๋ยวจะเชิญนี่มีพี่น้องอันนี้เรื่องจริงอืม เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายอีกอืมบอกให้ แล้วแฟนคลับบอกว่า เห็นยายทำคลิปทีไรมีแต่สนุกสนานชอบชอบกัน อันอันที่บอยเวลาบอยเฮ็ดคลิปให้สนุกก็เฮ็ดคลิปพี่น้องม่วนก็เฮ็ดคลิปอีกทั้งเที่ยอืมพ่อกับลูกนี่ขี่คอกันแลนออกบ้านก็มีอืมม่วนม่วนก็เฮ็ดคลิปอีกนี่ข่อยเฮ็ดคลิปยังมาเงียบมาเงียบมีซีรีส์อยู่เห็นบ่อืม พ่อหยังบ่พ่อใหญ่ไปส่งอีหลาไปยิมฝนมันตกไงฝนมันตกพ่อใหญ่ก็เลยไปส่งอีหลาไปยิม บ่ให้อีหลายางอืม มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์อ่ะ มื้อวันเสาร์ แล้วก็ ครอบครัวข่อยนะ พ่อใหญ่มันเขาคนอื่นเขาก็บ่ฮู้ ข่อยสิละนอนตื่นจักโมงก็ตามข่อยบ่มีหยังเฮ็ด ข่อยบ่ได้เฮ็ดงานไง ข่อยสิตื่นจักโมงก็ตามก็บ่ว่าน้องตังไทยสิตื่นจักโมงก็ตามก็บ่ว่าบ่เคยปลุกเมียบ่เคยปลุกลูกอืมแล้วแต่เจ้าสิหลับจักโมงนอนจักโมงตื่นจักโมงบ่ว่าอืม แต่ข่อยนั่งตอบคอมเมนต์พวกเจ้าอยู่บ่ที่ข่อยถ่ายรูปให้พวกเจ้าเบิ่งเฮ็ดวิดีโอล่ะพ่อใหญ่ก็นั่งเบิ่งทีวี อืมคันข่อยบ่ขึ้นนอนเพิ่นก็บ่ขึ้นนอนเด้เพิ่นนั่งท่าข่อยอยู่หั่นล่ะจนหลับคาทีวีอืมพ่อใหญ่เป็นจังซั่น บ่เคยห้ามเมียบ่เคยว่าเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนไงเห็นบ่ มันบ่ห้ามดอกจ้ะ นั่นล่ะ การเป็นผัวเมียกันที่เข้าใจกันที่เป็นจังซี่ ทุกอย่างอยู่กับพ่อใหญ่นี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะไปนั่งเบิ่งทีวีกันเชียร์บอลเชียร์มวยอยู่โอ้สุดยอด ห้อง สามบ้านแปดบ้านก็ได้ยินพี่น้องม่วนม่วนก็เฮ็ดคลิปอีกเด้สิบอกให้เฮ็ดคลิปนี่ยัง บ่ถึงครึ่งเสี้ยวที่ตอนที่ข่อยบ่เฮ็ดคลิปเด้พี่น้องสิบอกให้อืม แล้วก็เวลากินข้าวคันบ่ได้เฮ็ดคลิปนี่โอ้กินข้าวแฮ่งม่วนคัก สามคนพ่อแม่ลูก กินไปหยอกกันเล่นไปเว้าหัวหัวม่วนกันไปอืม บ่มีสิซีเรียส บ่ นี่ล่ะชีวิตครอบครัวทุกข่อยอืม แซ่บ แซ่บแซ่บ แล้วก็ มีน้องแฟนคลับถามว่า ยาย มีฝรั่งถามอ่ะ มีฝรั่งถามมาว่า ทำไมผู้หญิงไทยชอบทำคลิปกินไม่มีอะไรจะทำเหรอสัน พวกเจ้าอย่าว่าแต่ฝรั่งพาคนไทยเด้อจ้ะเด้อ พวกเจ้าอยู่ต่างประเทศพวกเจ้าเบิ่งทีวีเนี่ยพวกเจ้าเบิ่งเด้อ มี ทั้งคลิปฝรั่งกินข้าวทั้งคลิปฝรั่ง cooking มีโอ๊ยสอมปะปีคือคนไทยเฮานี่ล่ะจ้า ว่าคนมันสิตีมันก็ตีตั้งแต่คนไทยเฮานำกันก็ตีกันแม่นบ่จ้าฝรั่งมันสิมาตีกันกับมันเป็นเรื่องของเพิ่นแต่ว่า ถ้าพวกเจ้าได้เบิ่ง ข่าวที่ฝรั่งที่เบิ่งทีวีฝรั่งต่างประเทศน่ะเขาก็มีกินโชว์คือกันจ้าแต่ก็ไปกินโชว์ฮอดอยู่เมืองไทยออกคลิปวิดีโอพุ่นออกคลิปอัน YouTube คือข่อยเฮ็ดนี่เห็นบ่คันคนเฮาเบิ่งคลิปสิฮู้ดอกจ้าเห็นบ่ ถามไปจิกลิกจอกหลอกถามโอ้ยแต่บ่ฮู้คิดได้จังได๋ อืม มันบ่จ้า เขาก็เฮ็ดคลิปกันทั่วประเทศอ่ะเขาอยากเฮ็ดกันมันม่วนอืม อย่าจะไปว่ากันคนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปอ่ะ เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นก็มันม่วนเพิ่นเด้ว่ายังข่อยนี่เห็นว่าข่อยเฮ็ดคลิปสมัยก่อนข่อยอยู่คนเดียว บ่แม่นอยู่คนเดียวหรอกอยู่กับลูกกับผัวนี่ล่ะบ่มีหมู่เว้าเด้อืมเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ติดๆขัดๆบ่บัดเดี๋ยวนี้ข่อยเว้าเอ้ยของพวกเจ้าสิเว้าทันข่อยบ่บ่สมัยก่อนนี่ ไปเบิ่งคลิปใหม่ๆข่อยโลดข่อยสิเว้าติดๆขัดๆดอกเพราะข่อยบ่ค่อยได้เว้าไง บัดเดี๋ยวนี้ข่อยเว้านำพวกเจ้าซุมื้อบ่เว้านำพวกเจ้าเว้านำกล้องนี่ล่ะ <laughs> บ่แล้วพวกเจ้าก็เว้านำข่อยเห็นบ่ <laughs> นี่ล่ะซ้ำพี่บ้าเว้าคนเดียวเห็นบ่เว้ากับกล้องเห็นบ่ <laughs> มันก็คล้ายๆฝึกไปในโตนบ่เพื่อเฮาภาษาเฮา บอกมาแต่น้อยบัดนี้เพราะคันเฮาบ่ได้เว้ามันสิลืมเด้ บ่ว่าแต่คนอยู่ต่างประเทศแต่คนอยู่กรุงเทพคือกันคนอีสานเข้ามากรุงเทพเนี่ยคันบ่มีหมู่บ่ได้เว้าอีสานมันก็ลืมคือกันพี่น้องแม่นบ่มันว่าดัดจริตจังซั่นจังซี่เด้พวกเจ้าบ่เชื่อข่อยติบ่เชื่อข่อยลองถามเบิ่งโลดบ่เชื่ออืม อันนี้เรื่องจริงอืม บ่แต่ว่าคนอยู่ต่างประเทศเด้อคนอยู่กรุงเทพคือกันอืม คนอยู่กรุงเทพคือกัน ก็ เหมือนกับที่เฮา อ้าว เฮาไปอยู่ใต้เห็นบ่เฮาไปอยู่ใต้เฮาบ่ได้อยู่บ้านเฮาเป็นคนอีสานแต่เฮาไปอยู่ทางใต้เฮาก็เว้าภาษาใต้ เพราะว่าเฮามีคนภาษาใต้เว้ากรอกหูเฮาซุมื้อซุมื้อซุมื้อเฮาก็ต้องเว้าไปนำเพิ่นแม่นบ่อืมบัดนี้ภาษาเจ้าของบ่ค่อยได้เว้าก็ลืมมันก็คือกันเอาอย่างคนใต้ไปอยู่อีสาน ภาษาใต้ก็บ่ค่อยได้เว้าภาษาบ้านเจ้าของบัดนี้ไปเว้าภาษาอีสาน ก็เว้าได้บัดนี้ภาษาใต้คำคำก็สิลืมมันบ่มันบ่มันบ่ลืมหมดแต่มันก็เป็นบางคำแม่นบ่แม่นบ่พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่คือคนอีสานบ้านเฮานี่เห็นบ่คนไทยคือกันไปอยู่ทางอีสานเพิ่นก็ เว้าอีสานได้เห็นบ่ ยังยังสมัยก่อนนี่อั่น ป้าสะใภ้ข่อยเพิ่นเป็นคน เพิ่นเป็นคน โซ่งบ่คนโซ่งบ่เขาเอิ้นโซ่งเนาะ เพิ่นไปอยู่นำตัวข่อยไปอยู่นำ เอ่อ ครอบครัวตัวข่อยที่เป็น น้องชายพ่อข่อยนั่นบ่เป็นน้องชายพ่อข่อย เพิ่นแฮ่งเว้าภาษาอีสานบ่ได้แต่เว้าแต่ส่งแต่พอไปอยู่บ้านตุข่อยพอไปอยู่ไปอยู่บ้านกะเหรี่ยงนั่น ภาษาส่งเว้าได้บ่เว้าบ่เป็นแล้วเว้าเป็นแต่อีสานมันว่ามันเป็นจั่งซั้นคนเฮามันว่ากันบ่ได้แม่นบ่ อืม บ่พี่น้อง กินไปกินมาถึงกินถึงเว้า เขาต้องเข้าใจคนอื่นบ่แม่นเอาแต่ความคิดเจ้าของเด้อืม ผู้เจ้าว่าบ่ เขาต้องเข้าใจคนอื่นบ่แม่นว่าอืมเอาความคิดเจ้าของอืม เอาความคิดเจ้าของเป็นใหญ่ก็แล้วแต่เธอเธอความคิดเจ้าของเป็นใหญ่เนาะ เห็นบ่มันห้ามกันบ่ได้ดอกแต่ว่าคันข่อยเว้ามาข่อยว่าข่อยเว้าถูกอยู่พวกเจ้าว่าบ่อือ อืมแซ่บ อืม เขาก็ว่าหยังก็กินให้กินให้มันสุภาพหน่อยวะติ เนี่ยเขาเขาก็ด่าเป็นลาวตาสวดดอกว่าซั่นว่าอืม อุ้ยอย่าว่าเป็นลาวเด้อจ้ะเด้อ แฟนคลับกับคนลาวก็มีเด้ อืมคนลาวคนอีสานบ้านเฮาคนไทยก็เป็นพี่น้องกันจะสว่ามันบ่ดี บ่คันบ่มีคนลาวคนลาวเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเด้คันเฮาบ่มีคนลาวเฮาก็บ่ได้กินข้าวแม่นบ่ คนลาวคนอีสานเป็นพี่น้องกันอืมเพราะฉะนั้นคนอีสานบ่สิว่าเป็นลาวติแม่นบ่เพราะคนอีสานกับคนลาวมันเว้าภาษาเดียวกัน เนาะเนี่ยเว้าภาษาเดียวกันลาวก็เว้าภาษาเดียวกัน ลาวอีสานก็เว้าภาษาเดียวกันแม่นบ่ เฮาก็อยู่ประเทศไทยเพิ่นก็อยู่ประเทศลาวแม่นบ่แผ่นดินเดียวกันพี่น้องกันเด้พี่น้องอย่าจะไปเปรียบเทียบว่าโอ้เดี๋ยวเขาจะด่าเธอเป็นลาวติข่อยบ่เครียดเด้จ้ะแต่ว่า มันก็ต้องคิดเบิ่งถึงคนส่วนมากนำแม่นบ่อืม แม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่อืม คันแน่จริงนะเฮ็ดคลิปมาด่าข่อยเลยอืม ด่าข่อยเลยข่อยสิได้เบิ่งหน้าเจ้าว่าเป็นคนจั่งใด หน้าตาจั่งใด บัดนี้แฟนคลับก็เห็นคอมเมนต์ เห็นคอมเมนต์ก็ไปด่าเพิ่นบัดนี้ไปว่าเพิ่นอืมก็บ่ได้ด่าดอกจ้ะเขียนตอบเพิ่นว่าจะไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้บัดนี้คนเฮาที่ เป็นคนบ่ดีน่ะก็เขียนมาด่าแฟนคลับอีกว่าจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่จ้ะมันก็บ่ดีอย่าสิไปด่ากันเด้อ อืม อย่าสิด่ากันย้อนข่อยอืมคันเห็นคอมเมนต์บ่ดีก็บ่ต้องบ่ต้องไปสนใจ หนาวห่มผ้ากินอืม บ่ต้องไปสนใจนะจ๊ะเด้อ คันข้อยตอบข้อยก็สิตอบเองข้อยก็สิตอบนำวิดีโอนี่แหละจ้ะอืมให้เพิ่นได้เห็นเนาะว่า ผู้ลางคนเพิ่นบ่มักเฮาเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเฮาอยู่เพราะว่าเพิ่นอยากรู้ว่า ชีวิตเฮาเป็นจั่งใด ผู้ลางคนก็เข้ามาติดตามว่า อืมอยากรู้ว่า ชีวิตเฮาเป็นจั่งใดชีวิตเฮาคันเฮาดีก็อิจฉาคันเฮาบ่ดีก็ซ้ำเติมแม่นบ่ผู้ลางคนมันสิเป็นจั่งซั้น เฮาก็อย่าสิไปสนใจเรื่องจั่งซั้นแม่นบ่ผู้ลางคนเพิ่นคิดอีหลีตั่ว อืม ผู้ผู้ผู้ลางคนเพิ่นก็เขียนมาว่าเดะ อุ๊ยยายชมพูชอบโชว์อย่างนั้นชอบโชว์อย่างนี้แต่ว่าอั่นอันรูปเพิ่นนั่นรูปที่เพิ่น ยังยังข่อยมันสิเป็นรูปรูปข่อยเห็นบ่ของเพิ่นรูปในเฟซในเฟซเพิ่นในช่องเพิ่นน่ะพุ่นน่ะบ้านหลังหลักใหญ่ ว่าถ้าเฮาอยากโชว์เจ้าของก็โชว์คือกันพี่น้องอื้อ อยากสว่าคนเฮาทุกคนมันก็อยากโชว์หมดล่ะพี่น้องแต่เฮาก็ต้องรู้จักการโชว์แม่นบ่อืมยังข่อยข่อยก็โชว์แม่นบ่ในเฮ็ดคลิปมาโชว์แล้วก็โชว์มาโลดเนาะพี่น้องเนาะ อืมบ่ได้ผู้ใดเดือดร้อนเนาะเฮาบ่ได้ไปว่าไผเด้ ข่อยบ่ได้ไปว่าเด้ข่อยก็เบิ่งคลิปคนอื่นอยู่เด้เขาก็บ่ได้ว่าอู้ยายนี่คือโชว์แท้อู้ยายนี่คือจังซั่นแท้อู้ยายนี่คือเฮาก็เบิ่งไปเพิ่นเฮ็ดคลิปมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งไป เบิ่งเพื่อความบันเทิง อืมเบิ่งเบิ่งเพื่อความให้เฮาแบบบ่สบายใจ อืมบ่คันเฮาเบิ่งแล้วเฮาบ่สบายใจ เฮาสิอิจฉาเพิ่นเฮาสิเดือดร้อนแทนเพิ่นเฮาก็อย่าสะเบิ่งแม่นบ่ อืมเฮาเบิ่งคลิปทุกคนเลย ว่าข้อยเข้าไปเบิ่งคลิปเอ่อที่เพิ่นเฮ็ดคลิปกินที่เพิ่นเฮ็ดคลิปโชว์ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปอันนั้นคลิปตลกคลิปนั้นข้อยเบิ่ง ทุกอย่างเลยจ้า เบิ่งแล้วม่วนบัดนี้เห็นบ่อืมเพิ่นเป็นจังซี่เตอเออจังซั่นเตอเออจังซี่เตอเห็นบ่คันเฮาคิดว่าเออบัดนี้ เฮาก็อย่าสะเบิ่งมันเป็นบั่นทอนจิตใจเฮามันสิเป็นมะเร็งในอารมณ์แม่นบ่รู้จักไหมเป็นมะเร็งในอารมณ์แม่นบ่ บ่พี่น้องอีหลี เฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขอืม มันสิเฒ่าเร็ว บ่ข่อยสี่สิบหกแล้วเด้ข่อยยังอายุสิบหกอยู่นี่ว่าหน้าข่อยบ่เต่งตึงนะจังสิมีตีนกาตีนกบตีนเขียดแต่มันก็ยังเต่งอยู่เห็นบ่อืม มันหลายตีนอยู่เลยนะนี่ รวมฮอดตีนพ่อใหญ่พุ่นน่ะอยู่ในเนี่ยบ่มันก็เต่งคือเก่า เห็นบ่พ่อยายชมพูเต่งตึงนะ <laughs> คลิปนี้จมอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> บ่เป็นจมหรอก อธิบายให้ฟังอืมอธิบายให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เขาก็บอกแฟนคลับดูดูเลย ว่ากันเห็นคลิปบ่ดี ว่ากันเห็นคลิปบ่ดีซั่น คันเห็นคอมเมนต์บ่ดีก็อย่าสิไปตอบหมู่เพิ่นมันเป็นตัวหนังสือซื่อๆพี่น้องแต่ว่าคำตอบข้อยสิตอบเองข้อยสิตอบในนี่ล่ะตอบในยูตอบในวิดีโอข้อยนี่ล่ะอืม ข้อยสิบ่เขียนตอบ ข้อยสิบ่เขียนโต้ตอบกับตัวหนังสือแล้วข้อยสิเว้าออกนี่แหละออกทางวิดีโอข้อยนี่ล่ะ แม่นบ่ เฮาบ่ได้บ้าพอพอสิเป็น ไปเถียงกับตัวหนังสือเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่ อืม คันเพิ่นเก่งอีหลีน่ะนะให้เพิ่นเฮ็ดคลิปมาด่าข่อยโลดอืมคันกล้าว่าซั่นเถาะ จั่งสิเห็นหน้าตาอันนี้หน้าตาก็บ่รู้จักว่าเป็นหน้าตาแบบใด อืม เฮาก็บ่รู้มันสิไปสะออนหยังเนาะแม่นบ่ สะออนข่อยเด้อพี่น้องอย่าสะไปสะออนตัวหนังสือบ่ดีอืม ยัง ยังคนที่เขียนมาบอกเฮาจั่งซั้นจั่งซี้หวังดีจั่งซั้นจั่งซี้ผลสุดท้ายเขาก็ว่าเฮาคือเก่าเห็นบ่ อืม เพราะเขาเจอมาแล้วไงเขาเจอมาแล้วอืม ฉันหวังดีกับเธอนะอย่างงู้นอย่างงี้เว้าไปทั่วทิศทั่วแดนบ่อืม บ่พี่น้อง เขาหูยกได้บ้าง